มึงเหลี่ยมใช่ไหมไง ผีผีเลยเอาเลย
กำลังจะเหลี่ยมกำลังจะถอยหลังอ้าวไอสัตว์เอ้ย ออกไม่ได้คิดไว้ทำไมตัว
ไปเหลี่ยม ไปเหลี่ยมใส่ผี
ต้องหาที่แอบ
ไมโครโฟน
ขอพารา
เดี๋ยวเอาไป
We are unsure
มีเฟซพาราด้วย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเช็คข้างบนให้
แล้วก็เอาไอ้นั่นไป
เอ้ย
อุ๊ยสวยอะท้องฟ้า
ใครเข้าบ้านคนแรกครับโอเคได้รับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
<laughs>
เบนชีเบนชีเบนชี
บัญชี <laughs>
กระดานผี
ไม่ได้เราจะตุยไม่ได้
ทำไมข้างบนมันแรงๆวะ
ตังค์หายหมด
ข้างบนแรงอยู่นะ
เจมิงเปย์ว่ะ ล็อกเกอร์แอปได้
โอ้ จาก จากเจ็ดพันจากเจ็ดพันเลยอยู่พันหนึ่ง
มามาเช็คตรงบันไดหน่อยเด้อระหว่างสามแยกชั้นสอง
Do something.
กระดานถ่ายหรือยัง
อ่ะแล้วแล้ว
อืม ถามเลย where are you
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวบอกว่าเล่นอันนั้นนะ <laughs> หาที่แอบ ไม่ทัน
Where is your bone? เอ้ย
อ้าวไฟตัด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 
เนี่ยตรงนี้มันสามจุดสอง
ไฟตัดไฟไฟอยู่ตรงรถเดี๋ยวไปเปิดให้
เดี๋ยวกำลังเปิดกำลังเปิด
นี่เปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยว
เปิดแล้ว
ภารกิจอะไรปะ พาราโบลิก ข้างล่างมีไหม
ไม่มี มีแต่เสียงกดเปิดสวิตช์ไฟกับมัน แต่ดูถามเลย where are you แต่ว่าคน ถามถามที่มันมันค่าสมอง
เนี่ยเนี่ยมันได้ยินเสียงจับประตูอยู่ชั้นสองเต็มดังๆอยู่เนี่ย
เยอะ
ชั้นสองมา
อืมลองเช็คดูหน่อยเด้อแถวๆเนี้ย
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
เดี๋ยวไปหาของเพิ่มมีไหม
ใช่ใช่สองสองจุดแปด หนึ่ง
ไม่ฟีด
ใช่ตรงนี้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 
ฟีดไหมไม่ฟีดเนาะ
ตรงนี้แหละ
เอาพาราโบลิกจี้หน่อยเด้อ ไม่ฟีดใช่ไหม
พีตรง พีตรงนี้พีตรงนี้
ไม่ฟีดเดี๋ยวเอากล้องไปให้ให้เดี๋ยว
ใช่สองจุดหก หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งจุดเจ็ดแถวนี้
โอเคไม่ฟีด
เฮ้ยฟีดฟีดฟีด
ฟีดแล้วเหรอ
ไอไอขึ้นใช่ใช่ใช่ฟีดอะฟีดอะ ไอขึ้นไฟ
เดมอนไว้ก่อน
อีตัดช้อยบัญชีออกแล้ว
ฟีดอะฟีดอะ เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
ตรงไหน
นี่แหละตรงนี้แหละเอาแบบใส่สองฝั่งเลยทางเดินกับไอเนี่ย กับสองสองกับตรงนี้เลยสองฝั่งสองฝั่งกล้อง
อืม
Are you here? What do you want?
Show yourself.
ตรงนี้ข้างล่างตรงไหนแอบได้มั้ง
Show yourself.
ลงรถเหรอ
Show yourself. เดี๋ยว จะมาแล้วมา
อุ๊ยตัดน้องดีโอเจนออกไปแล้วว่า
ดีโฮเจนวะ
น้องน่ารัก
เมื่อกี้ว่าจะวางสมุดนะลืมเดี๋ยวไปวางเพิ่ม
เราทูบมาด้วยนะ
ปิดไฟด้วย ดูกล้อง
ดอนไม่มีมั้งถ้ามีมันต้องขึ้นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องมาตั้งไว้ตรงนี้มุมนี้มุมนี้มุมนี้
ตรงนี้มุมนี้ตรงนี้ซะ
มุมนี้ หันหลังเลยเออ ตั้งยัง
แป๊บนึง อืม
ไม่ใช่ตั้งตรงนี้ เออไป
เดี๋ยวไปเอาเทียน
เนี่ย
อืมเสียงจับ จับบ่อย
Are you here? Are you here?
ดอนไม่มีก็ปิดไปเลยเอาออกเลย
Yourself. เพื่อนมันอาจจะไม่ได้
แต่มันอาจจะขึ้นช้าก็ได้ ต้องรอสักประมาณ
แต่รอบที่แล้วก็ขึ้นช้านะ ช้าสัส
เปิดไฟทำไมเรา
ๆเมื่อกี้เสียงอะไร
เสียงเอ่อ
ใช่ไหม
motion
ไม่มีอะไรเลย
เวท อันนี้หมดเหรอ
อืมเอาดอทออกเลย
ไฟแช็ก
มันก็ค้างไว้งั้นก่อนก็ได้
เรื่องผีไปเลยวะ
ไมโครโฟนเดี๋ยวไปตรวจไมโครโฟนด้วยไป ไปเป็นวัยรุ่นซาวดีก่อน
เอาเอาเอาวางทิ้งไว้ เอาเอาวางทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็ตอบเอง อันพาราโบลี
วัยรุ่นเทสดี
นี่อยากไปถามน้องอะว่าอยู่ไหนเดี๋ยวไปถาม เอ้า เมื่อกี้นี้มีใครมาวางไฟแช็กไหม
เย่
เนี่ยล่ะ
ลืมไปว่าถือถือไฟแช็กสองอัน
<coughs>
ใจเย็นลูก
อืมอืม
เดี๋ยวถามนะ
มันไม่เหยียบอ่ะเฮ้ย
เงียบไปลองดูไมโครโฟนหน่อยไมโครโฟนขึ้นไหม
Do something Do something.
เออเดี๋ยวไปหนึ่ง
Show yourself.
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น น่าจะตอบช้า ไปเลย เดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อน
จำได้ ไอ้รู้นะว่าจะออกนะไอ้เมวส้ม
ระวังทางหนีก่อน
เอาบล็อกไปวะ
ไปโยนไว้ข้างล่าง Where are you?
เอามาอยู่นี่ยังไม่ได้เอาขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษ
Show yourself. อ่ะ
แมวไปไหน
Are you here?
ไม่ต้องเลยไปเลยไปเลย
Are you here? Show yourself. มันมันอะมีสองหลักฐานนี่หว่าเออไนแมนอะ
อืมแต่ตอนนี้เราหาอะไรไม่ได้เลย
มีอะไรบ้างเขียนเหรอ
พี่
จะถามแล้วนะจะถามแล้วนะ
พี่พี่พี่อย่างเดียวพี่อย่างเดียวพี่อย่างเดียว
มี finger ป่ะ
อ่ะ
พี่อย่างเดียวบ่มี
เอามาเอาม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 า
มีมี finger ป่ะ
มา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 
แล้วก็อะไรนะอีกอันหนึ่งอะ
มามา
หลักหลักฐานมีอะไรบ้างนะ
ห้องนี้
มีแค่
มีแค่ฟิฟิชชิ่ง
ปิด
ฟิชชิ่ง
ถ้าจับประตูบ่อยเดี๋ยวตีเป็น finger ไว้ก่อน
ซ้ายอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ห้องรถ
ไปด้วยไปด้วยไปน้องๆกำลังไป
อ่ะ
อะไรนะ
เออเอาไป
Where are you? Where are you?
มีทูมีเทียนไหมล่ะ
มีอยู่ผมมีทูบอยู่
Are you here?
ต้องเล่นอันนั้น อะ
Where are you? Tell me.
trick or ไอ trick or treat อะไรนะ
โอ้
แตกแล้ว
ยแตกแตกแตก
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เดินไวจัด
มาแล้ว
เดินไวจัด
ถามที่ของมันแตกเลยอะโอ้ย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 
ทำไมข้างบน
เฮ้ยทำไม
ไวจังอะ
ทำไมทำไมทำไมเดินช้าวะ
เดินที่ไวในที่มืดหรือเปล่าแล้วห้องนี้เราเปิดไฟแค่ห้องเดียวไว้ในที่มืด
เออ เดี๋ยวฟังเสียงมันอยู่ข้างบนอะ
เดินช้าป่ะ
เดินเดินช้าอยู่นี่
แต่ตัวข้างบนแม่งแบบจ้ำเลย
เอ้าแต่ช่อยเมย์ตัดออกไปแล้วอะ
ว่า
นี่ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ได้ยินเสียงจับประตูบ่อย
ฟังก่อนฟังก่อนใช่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 เร็วอยู่
ต้องปิดบล็อก
อยู่ดีก็เดินเร็ว
ปิดบล็อก
หรือหรือว่าของอุปกรณ์หรือเปล่า
ไม่นี่มันมันมีอันนี้อยู่แต่มันเดินช้านะไฟฉายน่ะเอาไงอะ
ใช่ใช่ใช่
มี spirit box ไหมอะ
นี่
อืม
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองขึ้นมาถามรอบนึง
กระดูกเก็บไปได้ป่ะ
เดี๋ยว กระดูกยังไม่เจอ
เจอแล้วนี่มาถ่ายหน่อยนี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ไม่มีกล้อง
กล้องอยู่ข้างบนเลยดิ
ไหม
นี่
เดี๋ยวขึ้นไปเอาก่อนในกระดูก
ซักผ้า
แชะ
โอ้ยนางไม่บอกอะนะว่านางอยู่ไหน
Show yourself.
ตุ่มตอมตุ่มตอมตุ่มตอม
เดินช้าเดินเร็วคุณมีมิกเหรอ
โอ้ยเชีย
ล่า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 
อะไรนะครับ
น่ะมันวิ่งอ่ะ
มันทันแล้วมันทัน มันทันแล้วมันทันแล้วมันทันแล้ว
โอ้ยรอดไหมเนี่ย
เร็ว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 
กำลังไป โอ้เออ
ตายปะ ใครตาย
วิ่งอย่างไวเกือบไม่รอด
มันเดินช้า
มันมาถึงตัวมันช้า
ถึงถึงตัวเราเดินช้าใช่ไหมโอเค
อืม
รู้แล้วรู้แล้ว
ทีบบ่
ขอขอพี่ก่อน
ไม่ก็โอเกน
มันไม่เร็วเหมือนตอนนั้นที่เราที่อยู่ข้างบนอะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็น Deogen เราจะแอบมันไม่ได้นะ
โอเกนเออแอบไม่ได้โอเกนแอบไม่ได้ จินไม่ใช่เดมอนเดมอนตัดไปเลย ไม่ได้ นิสัยมันไม่ใช่แบบนี้
เดมอนเดมอนนี่ตัดออกนี่ชอบออกเลย
อืม
นิสัยมันมันต้องออกไปแล้วก็ค่าสติไหมโอ้ลืมไปค่าสติมี
เดี๋ยวดูมิมิก่อนดูมิมิไปก่อนวิ่งเดินวิ่งเดิน
แบบมันมันเรียนแบบปะ
เพราะว่าช่วงแรกช่วงแรกทุกผีมันจะเป็นอะไรทักอย่างที่ว่าเดินเร็ว แล้วช่วงหลังก็จะช้าลงช้าลง
ไปอย่าง
ไม่รู้ว่าผีอะไรจำไม่ได้
โอ้นี้ไม่ใช่ตัดออก
เป็นตัวสูงสูง
ผีอะไรวะเดิน
หาหลักฐานเพิ่ม
คิดอยู่ ภารกิจเสร็จยัง
เร็ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันหลอก ไฟแดงมันหลอก
มาเหลือพาราโบลิกอะ
เจ๊เดินไม่เร็วเดี๋ยวเราต้องเอาไปวาง
เป็นไม่ได้ที่เป็นฮันเป็นเป็นฮันโต
ยา
ห้าตูบ่
เป็น เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเอาเทียนเอาเทียนไปจุดตรงตรงนั้นอ่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้นี้
ห้าตู
ให้มันเดินช้า
เดินขึ้นไป
ห้าห้าตูต้องเป็นผีขี้อายดิ
มันล่า
ไม่เห็นบอกรอบก่อนคุยจนจนเจ็บคอเนี่ยยังไม่ออกมา
ใช่ใช่หนูว่าใช่เพราะว่าเดินขึ้นไปเมื่อกี้มันล่าแค่หนู
เดี๋ยวเอาพาราโบลิกให้เสร็จก่อน
ไอ้ค่าสติต่ำก็ถาม ก็ถามว่าอยู่ที่ไหน
พาราโบลิกทิ้งไว้ไหนกันเนี่ย
โอ้ยกลัวเกิดทับดิ
โหโคตรแรง ปิด spirit box โหแรงเลย
ไอไอเฮีย
โอ้ยเชี่ยอ้า
เอา
อ๋อออกมาจากห้องนั้น
วิ่งวิ่งมันวิ่ง
อ๋อ ออกออก
อะไรอะ
เข้ามาไหมเนี่ย
จุกอยู่จุกอยู่
ไว้ป่ะนั่น
ไหวไหวรอมันเดินไม่ค่อยเร็วอ่ะ
พาราโบลิกผ่านไหมเนี่ยโอ้โห พาราโบลิกยังไม่ผ่านเลย
ถึงถึงถึงตัวแล้วเดินช้า
เออเออไม่
ที่เป็นผี
เอ้ย
ถึงช้าปกติเลยทีนี้น่ะ
ทำไมรอบนี้มันมืดๆวะ
มันเก่งในห้องมันหรือเปล่า
ใช่ใช่เก่งน่าจะเก่งในห้อง เนี่ยอ้อมอยู่เนี่ย
เก่งในห้อง เก่งในห้อง
ออกมาเลยออกมาถ่าย
ในห้องตัวอะไรวะ
เออวะยังเศร้าวะ พี่พี่เดินช้ามาก
เหมือนดีโอเจนเลยอ่ะ
อ้าว
เว้ยเจ้าคือโดดแท้
อ้าวคือได้เปิด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
เออวะ
ตัวอะไรวะไม่เคยเจอแบบนี้
พี่เดินช้า เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตรงนี้มัน
ขอ
อันนี้หนูเจอแต่ดีโคเจนมัน
แรงๆวะ
ขอพี่คอน
มันมันเดิน มันเดินออกมาจากทางเนี้ย
ขอพี่คอนขอพี่คอน
เดี๋ยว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 
เนี่ยมันเดินออกมาจากทางเนี้ย
เราตั้งกล้องใหม่ไหมอ่ะเผื่อแบบ
เดี๋ยวเอาพาราโบลิกไปตรงนี้
พาราโบลิกเอาให้เสร็จหน่อย เหลือพาราโบลิก
อืม
ไม่ใช่มันอยู่ข้างล่างวะเมื่อกี้
ใช่มันเกิด
โดดไปยี่สิบสอง
เมื่อกี้มันมันเดินออกมามาจากทางเนี้ย
ทับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็คห้องน้ำนี้ห้องนี้ก่อน
หึ มันอยู่ห้องนู้นหรือเปล่าเนี่ยนะมันเปิดวิทยุแล้ว
เปิด ใช่
เดี๋ยว
เฮ้ย
อุ้ย
แป๊บนึง
เหี้ยเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มีใครมาข้างล่างใช่ไหม เป็นแต่ไม่รอดเลย
จินเป็นไปได้
มาแล้ว
เป็นไปได้ที่จะเป็นจิน
อยู่ข้างบนเหรอผี
ไม่หรอก
แต่ล่านานมาก
ฟัง อืมตัวอะไรวะ
เดินช้าแต่เดินเร็วข้างบนแปลก
ที่เป็นไปได้คือฮันโตกับจิน
แต่จินแต่จินมัน
ๆจีนมัน เล่นไฟฟ้าไหม
จินมัน มันจะเก่งในที่สว่าง
แต่เราไม่ได้เปิดไฟไง
แต่เมื่อกี้ข้างล่างอะเปิดไฟอยู่ตรงตรง
ไอ้ภารกิจพาราโบลิกเสร็จยัง
ห้องน้ำแป๊บ
ยัง
เออยังมันไม่ตอบเลยน่าน่าจะอยู่ในห้อง ห้องที่มันเปิดวิทยุ ห้อง
อ่ะ
ใช่
มันเดินออกมาจากนั้น
ห้องไหนห้องซ้ายห้องขวา
ย้ายของย้ายของ
นะ
ย้ายของ
เออพอเดินขึ้นไปปุ๊บ เลี้ยวขวาอะมันอยู่ในห้องข้างใน
นี่มา
อยู่ไหนกันอะ
อยู่ห้องมัน
มันหันหรอกางเขียนมาวางได้ไหม
ได้
มันกินกางเขน
เอา
ยังไม่ผ่าน มันยังไม่ตบัดใส่อันนี้อยู่
<coughs> เอาพี่ฮันพี่ฮัน
มา
พี่ฮันฝั่งนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปทางนั้น เธอพี่ฮันเธอ
เข้าไปข้างล่างก่อน
ลงมามันเดินช้าเหรอ
จุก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 
เอาล่าเลย
อืมมันได้
มันเดินไวตรงห้องมัน แล้วพอมันลงมาปุ๊บ เอาเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
อ๋ออันนี้อันนี้ตั้งกล้องอยู่ในห้องมาเลยใช่ไหม
อืม
เอ้ยเอ้ยมีกดออฟมีกดออฟ
นั่นไง
หาตู้
ก็หันตูไง จบเลยนะ ก็บอกแล้วหันตู <coughs>
ไอ้พาราโบลิกยังไม่เสร็จเลย
ล่าอยู่ล่าอยู่
พาราโบลิกยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปยังไม่ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ องค์เลียวก็เป็นไปได้เหรอเฮ้ย
ใช่
เอาพาราโบลิกไปแล้วไปไว้ห้อง เนี่ยมันมันอยู่ทางเดินอะ ghost orb อะ
ทางทางเรื่องมองไหน
เอ่อตรงเลี้ยวเข้าไปเฮ้ยหายไปแล้ว
เออมันมันจะมาหาย
โอ้กางเขน
อย่าเพิ่งเปิดเด้อ
เนี่ย
spirit box อย่าเพิ่งเปิดเด้อ
ghost orb อยู่อยู่ไอ
บอบอบอ มันก็มาตอบแล้ว
อยู่กล้องทางด้านประตูอะ
ตู้บ่นี่บ่ได้บ่
เออเดินมาอีกเดินมาอีกเออประมาณนั้นแหละ
นี่บ่
เออ
โอเค
องค์เดียววะเนี่ยดับไฟเก่งจัง
องเลียวองเลียว
อืมจับอีกแล้ว
คิดว่าองเลียวนะ
ห้องเดียวมันจะดับไฟบ่อย
ไม่ไม่ ไม่ยอมไหมเนี่ย
แต่ ghost orb ตรงนั้นมันหายแล้วนะ
ต้องคอยจุด กางเขนแดงเต็มเต็มเต็ม
โอเคโอเคพาราโบลิกเสร็จแล้ว หัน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  เปิดได้ไหม
อือฮึ
พี่เปลี่ยนที่ฮันเหรอ ฮันด้านล่างเหรอ
ไม่ทันไม่ทัน
เราแต่ถ่ายรูปผี
มาละมาละมาละ
เอาเอา สู้ๆนะครับ
ใช่เกิดจากตรงไอ้ ไอ้ตู้เสื้อผ้าเมื่อกี้
ไปละ
เธอไม่ถูกไหม
หาเดี๋ยวหาตั้งกล้องเพิ่มก่อน
ไม่มี
เดี๋ยวไปตั้งกล้องเพิ่ม
ตัวอะไรวะ
ตัด อี เอ็ม เอฟ ห้าออกเลย ไป ติดอุ้ยมาอีกแล้ว
ไม่ดอทก็ไม่มี spirit box ไม่ตอบ ไม่เขียนด้วย
เธอชัดเจนเธอชัดเจนเธอ
เขียนมันออกช้าอย่าเพิ่ง
อืม
ชัดเจนองค์เดียว นี่ไง
แต่แต่แต่การเดินน้องเหมือนไอเหมือนดีดีคอเจนเลย
ทูบดับ ที่แต่ว่าทูบข้างบนไม่แต่ว่าเทียนข้างบนไม่ดับอ่ะ
เอาแล้ว
เนี่ยมันเกิดสองทางตรงนี้กับตรงนี้ นี่ เขียนแดง
โอเมียวบ่
วัดฮันตูไหมอ่ะนั่นน่ะมันเป่าเทียนอย่างเงี้ย
อืมตอนนี้วัดเลยหันตู
ถ้าวัดฮันตูก็คือ จะ
มาว่ะ
โอ้ย
มันไม่เขียนไง
องค์เลียวองค์เลียวองค์เลียวเธอ
เกิดหน้าเลยเกิดหน้าเลย
องค์เลียวเพราะว่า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 เทียนดับก่อน แล้วมันแล้วแล้วมันก็หัน
อืม
เอ้ยดูดูภาพ
องค์เลียวองค์เลียว
อุ้ยผีจุกผีจุก ผีจุกอะรอบนี้
โอเค
ดับเทียน
ชัดเจน
โอเรียวบ่
เออองค์เลียว มันดับเทียนก่อนแล้วมันแล้วมันก็หัน ชัดเจนชัดเจนเห็นแล้ว
เธอเธอจะจุกแบบนี้ไม่ได้นะ
นานอยู่หันนาน
กี
จุกจุกผีป่ะ
โอ้ยหุยหุยเกือบเกือบ
นานเทียนมันดับเลยนะ
เฮ้ยเร็วขึ้นแล้วเดินเร็วขึ้นแล้ว
นานจัง
โอเค
คนจุกเหนื่อยแล้วน่ะ
เนี่ยกดออฟมันสลายไปพอดี ใช่บอกว่าวะ เออกดออฟกดออฟสลายไปพอดี
เรเวแนนฮันตูออนกอนยูอะไร
คิดว่าเดียว
อืมกลับห้องละมันเดินกลับห้องละ
มันไม่ตอบสปิริตเหรอ
ไม่
งั้นตัดสปิริตออก กดไวติ้งกับฟิงเกอร์หาแค่ฟิงเอ้ยไม่นี่อันนี้มันสองอันนั้นเนาะ ลืมไป อันนี้มันไนท์แมร์เนาะ ตอบอะไรกัน
อ๋อรอบรอบตี
เอาไล่แล้ว
มาอีกแล้ว
ลงมาละ
เหลือถ่ายรูปอะไม่โชว์ตัวให้เลย
ผีขี้อาย ไปแล้ว ไม่มีกล้องไม่ได้หันไม่ได้หันกล้องไปฝั่งนั้น
เดี๋ยวตีจะตายไปเข้าห้องนอน
อ่ะผียังคันมาแล้วบ่ เนื้อผีหันมา
ยังยัง
ยายาหมดสามป่องแล้วเด้
ยังไม่ได้กินเลยตั้งแต่เล่นมา เล่นมาไอเม็ดเนี่ย
เหลือได้รูป
Come back to me
เอาอีกแล้วบทสูตรนี้
สุดอีกแล้ว
ทำยังไงเราถึงจะถ่ายรูปได้
แล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปผีบอก
อืม จูก็ไม่ได้
ถ่ายไม่ติดอะตอนจุกถ่ายก็ไม่ไม่ติดแล้วต้องหลอกอย่างเดียว ต้องโกดอย่างเดียว
มันไม่หลอกนะมันฮันอย่างเดียวอะ
งั้นเราก็ต้องตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะจูบโต๊ะให้แล้วถ่ายแล้วถ่าย
ตั้งเทียนเพิ่ม
หนึ่งสองสาม
ให้หน่อย
เออ
ถ่ายไม่ได้ตอน
สี่ห้า
นั่นเหรอ
ตอนตอนที่พี่ถ่ายมันยังไม่ไม่ติดเลยดูดิดู
แสดงว่ามันต้องอีเวนต์ อย่างเดียว เปิดอีกแล้วเหรอ
อืม อืมเผื่อ
เฮ้ยมาอีกแล้วอะ
มาละมาละ
นั่นไง
มาแล้วละ
เมื่อกี้นี้มันเกิดอันนั้นน่ะมันเกิดตรงหน้าบันไดเอ้ยมันเกิดตรงหัวบันไดเลยไหม
ท้ายหน่อยท้ายหน่อยท้ายหน่อย
ถ่ายไม่ได้ถ้าล่าอยู่อะ
ขี่ปักบ่
โอ้โหไม่เห็น
มันก็ถ่ายได้
เฮ้ยทำไมเหลือจูอยู่คนเดียววะ
เอาเลยตาเอาเลย พัดพัดพัดนี้ไม่ให้มึง
เอ้ยไม่เห็นมาช่วยด้วย อันนี้
ตุยเกอตุยเกอตุยเกอ
ระวังมันจุก
เบนชีเบนชีเร็วกว่านี้
เอ้า ผีแม่งบ่มีบัตรลัดเลย
เป่าเทียนเปิดเดินเร็วขึ้นแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บ่ถ่ายมันบอกเมื่อกี้
เนี่ยไม่ได้ถ่าย
มันไม่มันไม่อีเวนต์ให้
มันไปเปิดข้างบนอีกแล้ว
เดี๋ยวไปเอากล้องมาอีกอ่ะ
ไอ้กล้องอันนี้อยู่นี่ไงกล้องอีกอันนึงอยู่นี่นี่
เขาเล่นเขาเล่น
เอาไปอ่ะ เฮ้ยรับรับโทรศัพท์หน่อยรับโทรศัพท์หน่อย
มันต้องติดสิ
ทาสายเนี่ยยังไม่ห่วงอีกเหรอ
ใครสักคนมาจุกด้วยเอาถืออันนี้
มาละมา
ถือ
มามามา
ละมาละมาละ
หยิบหยิบกล้องหยิบกล้องถ่าย
ถือถือ smudge stick หน่อยใครก็ได้
หลังปะวะ
บ่มีบ่มีบ่มี
ติดแล้วติดแล้ว
โอ้เธอมันมาหาเรา ใช่ไหม
ไม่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 
เออเฮ้ยจุกจุกจุก
จับไม่ทันอุ้ยปุ้ย
ตุยสอง
แตกสาม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แท็กซี่แท็กซี่
เรียบร้อยเรียบร้อยช่วยด้วย
แฮ่ แอะ
เล่นในหันตัว
แตกสาม
เนี่ย
แตกสามบ่
อืม
โหเมื่อกี้นี่ไม่น่าก้มไปเก็บไอ้ทูบเลยอะ
moonwalk มันเล่น moonwalk เว้ย ถ่ายรูปผีผ่าน
เมื่อกี้นี่ไม่ไม่ไม่น่าไปแบบก้มเก็บทูบเลยอะ
โอ้ยสู ของหายไปเลย
<laughs>
โอ้ไม่น่าเก็บทูบเลย
นี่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  นี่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 ปกคลิปเลยนี่นี่ปกคลิปนี่ ส่งให้แล้วนี่
เออ เออไม่กล้า
แตกสาม
คุณตัดสินใจผิดแค่วินาทีเดียวก็ทำให้เพื่อนตาย
พี่บอกเสร็จเสร็จกูหมด
เสร็จกูนี่
รอของดิ จูผีผีจูคืน ไม่นะ
เหลี่ยมหลายเหลี่ยมหลายก็ตายจ้ะ
โอ้ทูบหล่นเหรอเมื่อกี้ไม่น่า
ไปทิมทูบไปอย่างผู้ใดทิมทูบ
ไม่ไม่ถ้ากดทูบแล้วมัน แดกแล้วมันตายเลยดิ
อ๋อ
อืมถ้ามันจะกินแบบถ้ากดไม่ทันมัน
ไปยัง
แล้วเธอไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย
เธอนี่คือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายนะ
ลงพันตูหรือมาแลน
ไปกัน
เหงาจัง
องค์เลี้ยว
เรเวแลนเหรอ
องค์เลี้ยว
ถ้าโอเรียวเหรอ ออนโอนเรียวเหรอ
ตอนนี้
นี่มันมามามาห้องนี้แล้วมันมันมาสองสามห้อง
ไม่รู้ ไม่รู้ได้ไอ้ไอ้ไอ้ต่อองค์เลี้ยวเลย
สภาพผู้ตาย
ดูรูปดูรูป
แตกสาม
นี่แหละปกคลิปเหรอนี่แหละปกคลิปเลย นี่แหละปกคลิปบอกเลย
เสร็จกูแน่
ตุยเพราะทูบชิ้นเดียว
เดดบอดี้เดดบอดี้เดดบอดี้
แต่ละคน ไปแล้ว
ตอบอะไรตอบอะไรตอบอะไร
องค์เลี้ยว
ฮะ
ไม่รู้เด้ตอบองค์เลี้ยวผู้เดียว
แต่เราแต่เราตัดดอทออกไปแล้วนะ
มันก็ยังมีโอนเรียงอยู่เลย
ฮะ เรามี freezing ghost orb ตัด อี เอ็ม เอส Spirit Box แล้วก็ DOTS ออก
ตอบอะไรก็ตอบได้ตอบองค์เลี้ยว
เหรอ
ที่ตอบอะไรก็แล้วแต่เลย
อ่ะกดละกดละอ่ะกดละ
เอาตู้ก็ได้ใช่ไหม
ได้ตอบ ได้ตอบองค์เลี้ยวผู้เดียว
โอ้ย สภาพ
เอานะ
สภาพอ๋อ
เอาเลยเลย
แห้งแห้งเลย แห้ง แห้งแล้ว
อยู่เนมี
โอนเลย จะตายเดี๋ยวเจอเลย
ฮะ
เอาฮันตู
หาตูไอ้
เฮ้ย
ถูก
อะไรอะที่นั้นมันอุ่นเหรอเออข้างล่างมันอุ่น
ไม่มันเดินมันเดินเร็วตรงห้องมัน เออห้องห้องมันก็ฟีดนี่หว่า
อืม
ตัดตัด
ฟีด
อืม
ช้อยอ่ะตัดช้อยอันนั้นสุดตัดตัดช้อยเซฟสุด
เบิ้งนี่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 เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ
มา